วันนี้ทำแกงฟักทองให้คุณแม่ทานค่ะ ไข่เจียวค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้มาทานด้วยกันนะคะ ฝนตกตกก็ ทำกับข้าวให้คุณแม่ทานค่ะ ใส่กระดูกอ่อน
อร่อยจริง ฟักทองอ่ะ
ฟักทองอร่อยเครื่องแกงไม่อร่อย เพราะว่าเราซื้อมาเรารู้เลยว่ามันไม่อร่อย
อืม ฟักทองนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าผัดน่าจะอร่อย
ใช่
พรุ่งนี้ต้องผัดด้วยแหละ
วันนี้ไม่ได้ผัดค่ะ
เมื่อเช้า
พรุ่งนี้พระเช้าผัดให้นะ
ต้องผัดดีนัดแขกไว้ เอาให้เขา
มีสตอด้วยนะคะทุกคน
สตอเหม็น
100อะเนี่ย
มัน กลิ่นแรงมากไม่รู้หน้ามันหรือเปล่า
เอาไปเผาไหม
เผาที่ไหนไม่รู้
ต้องเอาไปต้มนะ
อืม
แต่กินสดอร่อย มันก็ต้องเหม็นอยู่แล้วเพราะแม่สตออ่ะ
ทุเรียนมันจะไม่เหม็นนะ
ก็อันนี้ไม่รู้สตออะไร
แม่กินจะเป็นแต่สตอกับลูกนาง อืม บรรยากาศเข้ากันเลยค่ะฝนตกตก
ฝนตกๆก็กินแบบนี้แหละค่ะ
อร่อยมาก ใครจะเจริญเท่าแม่วะ
ไม่มีแล้วค่ะ
กลางวันกินอย่างกลางคืนกินอย่าง สองนิ้วไปเลย ของแก้มก็ยังมีต่อ
ส้มโอเนี่ย ปอกไว้ให้แม่นะ แต่แม่ก็ยังไม่กินซื้อมา ออกอย่างสวยเลย
รีบปอกเกินนะ
เพราะว่าถ้าไส้กลวงอย่างเงี้ยนะทุกคนอร่อยแน่นอน จำไว้ ที่บ้านเคยมีสวนส้มโอ
เรื่องของมันไม่ง่ายหรอกข่าวออกแล้วที่น้ำท่วม
นี่ไง โอ้เนี่ยทุกคนน้ำท่วมมากเลยวันนี้ ไม่ได้ว่านะคะ วันนี้ครับ เนี่ยคันขาวนี่หรือเปล่าแม่ ไม่น่าใช่ <laughs> คนละที่หรือเปล่า
น้ำท่วมหนักมากวันนี้
วันนี้น้ำท่วมฝนตกหนักมากเลยนะคะ วันนี้ ไปข้างนอกมานะคะ เอาขนมไปให้น้องเขานะคะ ที่รู้จักกันแล้วก็ แต่ก่อนไปอ่ะมันมืดมากเลยนะ เพราะต้องไปตลาดด้วย ตลาดบางกะปิ ไปซื้อเครื่องแกงไง กับหมู แต่เดินไปไง แต่ตอนแรกก็เอ๊ะ จะไปดีหรือเปล่า เพราะว่าฝนมันมืดแบบนะแม่นะ มืดแบบมืดเลยอ่ะ ก็เลยบอกเออไปเถอะนัดน้องเขาไว้แล้ว
น้องน่ารักข้างล่างรปภบอกอย่าออกไปฝนตก
ขนาดรปภ.น้องไอซ์บอกว่าอย่าออกไปนะฝนตกมากพี่มืดมาแล้ว
ฝนจะมาแล้วนะ
แล้วเราก็ไปเถอะ
ดันทุลัง
พอไปนะส่งแม่ที่เดอะมอลล์นะแม่เดินเข้าเดอะมอลล์เสร็จปุ๊บนี่ก็เดินไปบางกะปิ ไปถึงร้านขายเครื่องแกงอะไรเรียบร้อยก็รีบซื้อแล้วก็ไปรีบไปซื้อหมู แล้วก็รีบเดินกลับพอขึ้นสะพานลอยแค่นั้นแหละโอ้โหหนักหน่วงมาเลยค่ะ ก็ไปรออยู่ที่ ในเดอะมอลล์นะแล้วก็ เดินข้ามมาฝั่งน้อมจิตอีก เพราะว่าฝนมันตกหนักมาก แล้วก็ไปนั่งกินไอ้ มาม่ากัน
หนักจริง
แล้วก็แบบว่าถ้ารออย่างเงี้ยคงตกทั้งวันทั้งคืนแน่ก็เลยไปซื้อเสื้อชุดกันฝนให้แม่มา ขับรถมาตรงถนนนะ เชื่อไหมอะว่าน้ำถึงขาอ่อนน่ะรถเสียทุกคันเลยรถอะนะแม่นะ
รถเก๋งเสียม
รถเก๋งเสียหลายคันมอเตอร์ไซค์ก็เสียหลายคัน
ดับ
รถมันดับนะคะ
มอไซค์เราไม่ดับ
แต่มอเตอร์ไซค์เรานะไม่ดับเชื่อไหม ไม่ดับ
ยี่ห้ออะไร
คาวาซากิค่ะรุ่นเก่าแต่ว่ามันเป็นรถแบบผู้ชายไงมีคลาสอะ
น่ารักเนาะ
ไม่ดับนะทุกคนแต่ของคนอื่นดับหมดเลยวันนี้ฝนตกหนักจริงๆนะคะวันนี้ก็
อืม
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ
ยังตกอยู่ค่ะ
ยังตกอยู่นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ
ถ้าเพื่อนอยู่ออฟฟิศแล้วอยู่ไหนอย่าออกมานะคะน้ำท่วม รอก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ